ไม่ธรรมดาจริงๆ น้องหมูเด้ง ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวออกมาลืมตาดูโลกได้เพียง2 เดือน กลายเป็นขวัญใจของทุกคนไปแล้วทั้งชาวไทยต่างชาติ เวลานี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักน้องหมูเด้ง ตัวตึงของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่พี่เลี้ยงนำออกมาโพสต์ความน่ารักน่าหยิกให้ได้ชมทุกวันจนชาวเน็ตโดนตกกันไปทั่วหน้า ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างนั่งเฝ้าหน้าเพจขาหมูแอนเดอะแก๊งจนขณะนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 700,000 คนแล้ว ล่าสุดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างแห่กันมาชื่นชมน้องหมูเด้งถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เพื่ออยากเห็นตัวเป็นๆและความน่ารักตะมุตะมิของนางจนล้นสวนแสดงไปแล้วแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แบบนี้ ต่อไปสงสัยต้องมีบัตรคิวกันแน่ๆ กิจวัตรของหมูเด้ง ลูกฮิปโปโปเตมัสแคระตัวตึงของสวนสัตว์ ตื่นเช้ามาน้องจะเด้งโชว์บ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงที่โดนอาบน้ำในเวลา 9 นาฬิกา แต่หลังจากนั้นแล้วแต่อารมณ์ส่วนเวลาที่น้องจะนอนในน้ำคือช่วง 10-12 นาฬิกา นอกจากความน่ารักแล้วสิ่งที่ทำให้หมูเด้งเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลคงเป็นมุมที่ดูแล้วจะขัดแย้งกับนิสัยอุ้ยอ้ายของฮิปโป ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งดุกดิกไปทั่วการหยุ่มขาพี่เลี้ยง การวักใส่พี่เลี้ยงเวลาถูกอาบน้ำ แต่ถ้าพี่เลี้ยงเอาใจโดยการนวดให้นางจะยืนนิ่งๆด้วยความฟินทันที ล่าสุดชาวต่างชาติมีการสร้างด้อมหมูเด้งกันแล้ว รวมทั้งนักร้องดังชาวเกาหลียังต้องมากดไลค์เพราะความน่ารักน่าหยิกของนาง